สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานติดตั้งชุดจอ Android ตรงรุ่น วันนี้มาติดตั้งใน Pajero สองพันสิบหก นะครับ เป็นจอขนาด เก้า นิ้ว Android Version สิบ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัวนี้จะรองรับการเชื่อมต่อ Hotspot WiFi นะครับ สามารถแชร์ Hotspot จากมือถือเข้าไปได้ได้เลยนะครับ ก็สามารถกดเล่นที่หน้าจอได้เลย จอแก้ว IPS ความละเอียดสูงนะครับ ตัวนี้ยังสามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังรองรับระบบคอนโทรลพวงมาลัยได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน หรือกล้องถอยหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบเดิมของพวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ ทีวีก็สามารถรับชมได้ทุกช่องนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆเราลงให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง หนัง สารคดี รายการถ่ายทอดสดนะครับ การเดินทางจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับ บางทีเราเดินทางหลายๆชั่วโมง ถ้ามีเพลงฟัง มีหนังดู หรือมีสารคดี คนในรถก็จะไม่อึดอัดนะครับ ก็จะได้ผ่อนคลายในการเดินทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลื่นเรดิโอนะครับ สามารถรับชมคลื่นเรดิโอได้ทั่วประเทศนะครับ คลื่นจสร้อยก็มี คลื่นจราจรมีครบนะครับ ในแอปนี้นะครับ คอริเซอร์นะครับ สามารถปรับเสียงตามใจชอบนะครับ นอกจากนั้นยังมีหนังนะครับ ให้ดูนะครับ มากมายนะครับ หนังนะครับ เลือกดูได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ จอหลังนะจอหน้าจอหลังดูได้พร้อมกันนะครับ เพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะครับ คนข้างหลังก็สบาย
ใช่แล้ว ชื่อของนายคือคิวก็แล้วกันนะ
ทัชหน้าจอเร็วมากนะครับ ติดมือเลยนะครับผม นี่ YouTube นะครับ
เที่ยงนี้ enjoy ได้เต็มที่ รู้สึกสะอาดหมดจดด้วยคอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์
ยังสามารถรับชมได้สองจอพร้อมกันนะครับ ฝั่งหนึ่งดู YouTube ฝั่งหนึ่งก็ดู Google Map ไปได้ด้วยนะครับ ระบบปฏิบัติการเร็วนะครับ เสถียรมากนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจากรังสิตมากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการจากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถของเรานะครับ คราวที่แล้วเราก็มาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นให้นะครับ คราวนี้ก็นัดติดตั้งจอ Android ขอบพระคุณมากๆนะครับ สนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามีสินค้าและโปรโมชั่นดีๆรออยู่นะครับ วันนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ